โรงเรียนอนุบาลห้างฉัตร ยินดีต้อนรับ ผู้อำนวยการสุนทรธรรมสิทธิ์ ประวัติการศึกษา ระดับประถมศึกษา โรงเรียนชุมชนบ้านทราย ตำบลบ้านเสด็จ อำเภอเมืองลำปาง จังหวัดลำปาง ระดับมัธยมศึกษา โรงเรียนเขลานคร โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการเขลานคร จังหวัดลำปาง ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ วิทยาลัยเทคนิคลำปาง ระดับปริญญาตรี ครุศาสตรบัณฑิต มหาวิทยาลัยราชภัฏลำปาง ระดับปริญญาโท การศึกษามหาบัณฑิต มหาวิทยาลัยนเรศวร จังหวัดพิษณุโลก ประวัติการรับราชการ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ครูผู้สอน โรงเรียนลำปางเทคโนโลยี แลมเทค พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด บรรจุเข้ารับราชการครู ตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับสาม โรงเรียนหนองหล่มห้วยส้ม อำเภอแม่สวย จังหวัดเชียงราย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด อาจารย์หนึ่ง ระดับสี่ โรงเรียนบ่อสี่เหลี่ยมวิทยา อำเภองาว จังหวัดลำปาง สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ครูใหญ่โรงเรียนบ้านแม่เบิน อำเภอแจ้ห่ม จังหวัดลำปาง สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ครูใหญ่โรงเรียน วัดศรีปรีดานุเคราะห์ อำเภอเมืองลำปาง จังหวัดลำปาง หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลเมืองลำปาง ธงชัยศึกษา จังหวัดลำปาง หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลห้างฉัตร อำเภอห้างฉัตร จังหวัดลำปาง